เชี่ยวชาญในเรื่องเซ็กส์ของคุณในความเก่งฉกาจของคุณเนี่ยหนึ่งถึงสิบอ่ะ
สิบห้า
เปรียบเทียบเซ็กส์ตัวเองเป็นเพลง
เอ่อ
อันนี้น่าจะแลกเก้นะ
รอนานมานาน
รอ
รอคอย
แสน
คอย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการหลบเมียมาเฮียบาร์เฮียเฮียเฮียหมายถึงที่
บรรยากาศของเราก็คืออยู่ในบาร์ต่างๆร้านเหล้านั่งถกกันเรื่องเอ่อปัญหาเรื่องผัวเมียเรื่องครอบครัวอ่า
เรื่องของเฮียเฮียที่ไปเจอกันมาบอกว่าตอนนี้รายการเราเป็นอัปเดตแล้วนะออกอากาศทุกวันเสาร์แล้วนะฮะ
อ่าวันเสาร์
เออดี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 
แฟนๆเรียกร้องบอกว่า
ใช่
ขอเจอเยอะๆหน่อยไม่งั้นกูลืมหน้าพวกมึง
เอา
เอาวันนี้ topic ของเราเรียกได้ว่าเหมือนแบบอารมณ์ชูรักชูรสเลยนะ
เออเว้ย กูไม่เคย เออ
เราไปวอกพอบถามสาวๆเข้ามาแล้วว่าเคยเจอเซ็กห่วยไหมหัวข้อของเราในวันนี้ครับเซ็กพาซวยถ้าห่วยก็จบ
ว่า
เคยเลิกกับผู้ชายเพราะว่าเซ็กห่วยไหมครับ
เคยค่ะ พอรู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคือแบบถ้ามันไม่ได้มันก็ไปกันไม่รอดป่ะพี่นั่นแหละก็เลยแบบเลิกดีกว่า
ไม่เคยค่ะแต่คิดว่าแบบมันเป็นไปได้เพราะว่าแบบเรื่องพวกนี้มันก็แบบรสนิยมอะถูกปะคือถ้าแม่งแบบไม่เข้ากันก็คือแบบว่าก็จบ
ไม่เคยค่ะเพราะไม่เคยมีผัว
เนี่ยสำคัญน่ะ
เขามีโพลสำรวจมาแล้วว่าเหตุผลของการเลิกลาของคู่รักนะครับสองเรื่องใหญ่ๆนะเรื่องแรกคือเรื่องเงินเรื่องเงินนี่ชัดเจนอยู่กัดก้อนเกลือกินไม่ไหวก็ต้องแยกย้ายกันไปอ่ะใช่ไหมแต่เรื่องที่สองครับคือเรื่องเซ็กส์
เออ ยังไงวะ กัดก้อนเกิด เออ อะไรมันสำคัญอย่างนั้นเลยวะ
ไม่สำคัญพี่เคยเจอคู่นอนที่แบบเรียกได้ว่า mood เซ็กส์ห่วยเงี้ยเคยเจอไหมแบบเอาเอาไม่ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะที่ห่วยบางทีผู้หญิงห่วยได้นะเฟ้ย
คือประสบการณ์ที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะของเราไม่ได้อลังการแต่ว่าเราก็ต้องการเซ็กที่มันโอเคอ่ะเข้าใจป่ะเออผู้หญิงคนนี้แน่นอนอ่ะมันต้องสัมผัสแรกหนึ่งเราชอบแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เข้าไปจีบไปนั่งใกล้ๆกลิ่นตัวคือใช่อ่ะ
อ่า
แต่พอไปเสร็จปั๊บมันไม่มีอะไรอ่ะ
อ่า
มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่านอนอ่านหนังสือก็ได้ไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มี
ถูกไหม
feedback กลับเลยเหมือนกูทำงานคนเดียว เออแล้วก็รับมันเดินแล้วก็กลับบ้านจริงๆกูเคยเจออย่างนั้นน่ะ
เคยเจองั้น
นี่กูเสียเวลาทำไมต้องเป็นอาทิตย์วะกับมึงคนเดียวที่นอนเป็นเหมือนข่มขืนศพ
อ่าอ่า การไม่มีอารมณ์ร่วมเลยแน่นอนมันห่วยแล้วแหละ
เฮ้ย ไม่รู้ว่าไม่เคยเจอ
คือ หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณรู้สึกกับเราหรือเปล่าวะอันนี้ก็อาจจะแยก
เออมึงจะเสียวฟันให้กูหน่อยก็ไม่ได้
แต่ถ้าแบบเจอผู้หญิงที่แบบรู้สึกมากเกินไปจนมันห่วยอ่ะ
เอาหมอนปิดแล้วเสียงยังรอดอะไรเงี้ยเหรอ
เคยเจอคนแบบโดนฉีดยาแบบเจ็บสิบแต่ร้องร้อยอย่างเงี้ยเคยเจอไหม
เออเคย
แบบเฮ้ยมึงเกรงใจข้างบ้านบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือร้องเหมือนแบบเหมือนโดนฆ่ามีเนี่ยผู้กำกับเราที่เคยเจออะพี่นกของเราที่
เออ
เออ
บอกว่าเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบที่ทำเสียงเงี้ย
ร้องดังมาก
ไม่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 ดังอันนี้มาเวอร์ชันใหม่เว้ยมาอย่างงี้
แล้วไฟมืดๆเนี่ย
โอ้โห มันจะจุ
นี่จริงๆของจริงเขาร้องงี้
แล้วไฟมืดๆนะ
โอ้โห จะตอนเอาออกไม่ใช่ไหมตอนเช้าเข้ามันจุดจุดจุดเอา
เสียงแปลกๆนี่ก็ทำให้เซ็กเราห่วยได้เหมือนรุ่นน้องผมเคยนี่เว้ยไปมีอะไรกับกับคนที่เขาแบบหูเขาหนวกอ่ะคือทีเนี้ยไอ้เป็นใบ้หูหนวกอ่ะมันโอเคเรารับได้คือคนเราถ้ามันรักกันมันรักกันได้มีอะไรกันได้แ
เออ อืม
วิว
ต่ประเด็นคือพอคนหูหนวกเขาไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
หูหนวก แต่เขาพูดได้
พี่ก็จะไหมเขาพูดไม่ได้เขาก็ออกเสียงมาแต่เขาพูดไม่ได้คนเขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะเวลาเขามีอะไรเขาเล่าอะไรอ่ะอ่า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 อย่างเงี้ย
โอ้ยเกลือ
รู้สึกยังไงอ่ะอ่ะ
กูว่าเขาคุมคุมเมโลดี้ของเขาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
แล้วนอนคู่กับเตียงพี่นกอะ อ่าอ่า
อันนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังคือ
อะไรอย่างเงี้ย
มันหลุดใช่ไหมบางทีหลุด
บางทีเราไม่เราทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดใจในเรื่องนี้เอากลิ่นมีปัญหาไหมกลิ่นอ่ะแน่นอนกลิ่นเหม็นนะคือมัน
ใช่ เออ
บางทีหอมเกินไปก็ก็ห่วยได้เคยเจอไหมพวกแบบใส่น้ำหอมมาแบบ
โอ้ย
ตัวมึงมึงอาบน้ำด้วยน้ำหอมด้วยเหรอวะเวียนหัวเวียนหัวจะอ้วก
โอ้โหไอ้หอมไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยขมคอดิ
นี่อ่ะผมบอกว่านี่คือที่เราพูดเราพูดในมุมมองถ้าเจอผู้หญิงเงี้ยผู้ชายจะบอกว่าเนี่ยเซ็กสวย
อืม
ของผู้หญิงมีนิดเดียวนะ
อ่า อืม
เออ
เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เขาเขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่เปิดเกมรุกสักเท่าไหร่เอาอย่างเงี้ย
ใช่เขาจะรับ
แต่ในขณะเดียวกันพอพูดถึงผู้ชายผมว่าเหตุผลของการที่ผู้ชายคนหนึ่งมันจะทำมีเซ็กซ์ห่วยได้นี่มันเยอะแยะมากมายเลยตัวเราเองเป็นบ้างไหมผมถามคะแนนในใจของตัวเองก่อนหนึ่งถึงสิบคุณให้ระดับความเชี่ยวชาญในเรื่องเซ็กซ์ของคุณในความเก่งฉกาจของคุณน่ะหนึ่งถึงสิบอ่ะ
เลย เออ สิบห้า
คือคุณสามารถทำให้ผู้หญิงข้ามพึงพอใจได้แบบถึงขีดสุดไปเลยเหรอ
นาทีเนี่ย ครับ
คุณนี่มันระดับเจงกิสข่าน
ครับผม
เปรียบเทียบเซ็กซ์ตัวเองเป็นเพลงคิดว่าเพลงอะไรฮะ
Heavy Metal
เออสักหนึ่งเพลง
เอาเอาเป็น Highway Star แล้วกันมันเป็นเพลงแบบว่าเป็นเซ็กที่หนักแน่นรุนแรงมีลูกโซโล่ที่แบบว่าบาดใจ้
โอ อย่างพี่เจี๊ยบอะ
เออ
โอ้
เต็มสิบพี่ให้คะแนนตัวเองเรื่องเซ็กซ์เท่าไหร่
ไอ้สิบห้าเนี่ยมันโม้เอาความจริงดิอู๊ดไม่รู้นะมาตรฐานนึงเป็นสิบอะ
จะให้ผมถามพี่แหม่มไหม
ไม่ต้องไปถามเขาถ้าเกิดว่าถามแล้วเขาจะให้กูน้อย
อย่างพี่อะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่อะเต็มสิบอะเต็มสิบ
กูให้ตัวเองห้าห้า
แบ่งเลือดกูไปกินบ้างไหม
ห้า
เปรียบเทียบเซ็กซ์ตัวเองเป็นเพลงอะ
เอ่อ
อันนี้น่าจะแล็กเก้นะ
รอนานมานานแสน
รอคอย
รอคอย
ก็รอคอยนั่นแหละมานานแสนนานท
ท
รมานวิญญาณ
รมาน
เสือกมีลูกคอด้วยอืม
อันเนี้ยตีความได้สองแบบนะนานคือหมายถึงเมื่อไหร่จะมีกับนานคือเมื่อไหร่จะจบอันไหน
อืม
ว่าเริ่มมี
อ๋อ
เริ่มมีแล้วนานแล้วจะทำให้ ทรมานวิญญาณหนักหนา
วิญญาณหนัก
ไม่เออแล้วอย่างมึงล่ะ
นี่ เพราะว่าอาจจะผมอาจจะห้านะคือเราไม่ได้วิเศษวิโสไปกว่าใครเลยนะคือเราก็รู้สึกว่าเรายังทำได้ไม่ดีเท่าที่แบบเราคิดไง
เหมือนสร้างละครเรื่องหนึ่งเนาะเออ
ใช่เราต้องคิดว่าเฮ้ยปลายทางมันคืออะไรวะบางที
เฮ้ย อ้าว
กอง
ก็อาจจะมีอาการยกกองเกิดขึ้น
บรรยากาศไม่เออ
ถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นเซ็กซี่อาจจะแบบที่มันมีเพลงเนี้ย
อ่าเพลงอะไร
แรงมากเธอแรงมากประโยคต่อมาเร็วมากเธอเร็วมาก
เพลงอะไร
ทำไมประเมินให้ตัวเองน้อยจังเลยมันเพราะอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกความความความพึงพอใจของคนการคาดหวังของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันพี่อาจจะพอใจกับสิ่งที่พี่เป็นแล้วคือพี่อาจจะบอกของพี่สิบห้าแต่พี่อาจจะบอกสามก็ได้ไง
ไม่ใช่ ถูก
ที่เราพูดเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่าคนไทยไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้กันเลย เราแทบจะแยกจากกันไม่ได้นะเรื่องความรักกับเรื่องเซ็กส์มันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าจะต้องกลมกลืนกัน
เออ
อืม
มีไหมที่คุณบอกว่ารักกันด้วยใจที่รักเราไม่มีอะไรกันได้ไหม
เออ
มีแต่คำพูด
เฮ้ยที่คนเรามันจะไม่พอใจเรื่องเซ็กส์ต่อกันมันมีอยู่แบบหลายปัจจัยเรื่องของเวลาในการทำกิจกรรมเราเคยได้ยินใช่ไหมนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำคือเป็นประเภทแบบป้าป้าพูดอ่ะ
ใช่ เออ ไม่ทันกินน้ำไป อืม
คือผู้หญิงร้องยังไม่ทันสุดเสียงอ่ะอ่ะอืมจบแล้ว
เออ
เออไอ้สัส
เหรออย่างเงี้ยมันก็เป็น
อันนี้อันนี้สำคัญจริง
ซึ่งซึ่งถามว่าแก้ไขได้ไหมมันแก้ไขได้พวกอย่างนี้นะมันก็มีอะไรบางอย่างที่มันช่วยได้อย่างพวกยาบำรุงต่างๆไวโก้ไวก้าไวก้านี่ไม่ใช่แค่ทำให้มันตื่นตัวอย่างเดียวนะมันทำให้
เซ็กนานเออ ร่างกายดี
ยาวนานได้ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทานมากก็ระวังอันตรายนิดนึงการมีเซ็กซ์มันคือการคิดถึงกันและกันมันไม่ใช่แค่คิดถึงแก่ตัวเอง
ครับผม อ่า
ๆอืม
ไม่ใช่มาถึงปั๊บโอ้โหกูเป็นแบบนักวิ่งอ่ะร้อยเมตรคือกูเปิดมาปืนยิงปั๊บวิ่งปั๊บเข้าเส้นชัยอ้าเรียบร้อยกูชนะอยู่คนเดียวเซ็กซ์มันมีองค์ประกอบรวมอยู่ทุกอย่างมันมีคำว่า
เฮ้ย เฮ้ย
foreplay คือการเล้าโลมการปฏิโลมเบื้องต้นแต่การเล้าโลมเนี่ย
ถูก
มันก็ไม่ใช่ว่าโห สามชั่วโมงอ่ะไม่ได้ไง
เคยมาแล้วครับเปิดโรงแรม
ไม่ใช่
เออ
สามชั่วโมงเต็มๆ
อ่า
มึงอึด
ขึ้นเตียงไม่ได้ขึ้นเตียงไม่ได้
มึงอึด แล้วไปมืดๆนะ
โอ้โห มันจะสู้
ที่เราต้องพูดเพราะว่าบางทีสังคมไทยเราไม่ค่อยพูดคือเรามักจะไม่พูดกับคู่นอนของเราแต่เรามักจะพูดกับเพื่อนของเราอันนี้ประหลาดมากเลยโอเคป่ะจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันควรต้องคุยกัน
ครับ ถูก เรื่องบนเตียงต้องคุยกับเมียดิ
มัน ใช่แต่บางทีมันไปคุยกับเพื่อนไงมันแล้วมันก็ไม่ได้เกิดการแก้ไขปรับปรุงไงบางทีมันควรต้องจับมือนะเฮ้ย
เออ เออ
คือฉันรู้สึกว่ายังไม่ชอบใจตรงไหน
ที่ผมชอบนะเปิดอกคุยเนี่ยผมชอบ
เปิดเลยเปิดอก ชีวิตมีอะไร
เอออะไรเงี้ยเคยคุยกันไหมเคยคุยกันไหมเคย
เคยคุยไหม
ผมเคยคุย
คุยกันไหม
ผมเคยคุยนะถ้าเกิดว่าไม่เริ่มคุยผมว่าเริ่มทำเลยดีกว่าหนึ่งก็เริ่มจากตัวเราเองอ่ะพาพาแฟนเปลี่ยนบรรยากาศพาไปเที่ยวนอกบ้านบ้างอ่ะแต่งตัวสวยๆนะครับคือแน่นอนอ่ะผู้หญิงชอบแต่งตัวจริงอ่ะยกยกจากเมียผมแต่งตัวสวยชอบแต่งตัวออกจากบ้านแต่งตัวดีมากพอกลับบ้านเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเขาจะกลายเป็นอีแหม่มคนนั้นแหละเหมือน
เออ เออ เป็นยังไงเป็นชุดไง
ก็เป็นชุดกางเกงแบบว่า
เก
เตียงบอลอะไร
หลวมๆเออ
งบอลเหรอเกงบอล
เงี้ยเหรอ
เสื้อยืดตาห่านแล้วก็ล้างหน้ามาแล้วก็นอนคือมันมันหมดไปเลยก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็
อ่า อ๋อ
พอกลับมาก็เลยบอกว่าทีหลังอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะ
เปลี่ยนแล้วมึง
<laughs> อย่างพี่อะ
คล้ายๆกันเซ็กเนี่ยมันต้องเกิดการเล้าโลมก่อน
อืม
แต่ว่าเราจะเล้าโลมยังไงอาจจะด้วยคำพูดอาจจะเริ่มจากเฮ้ยกินอะไรกันดีไหมแล้วค่อยพูดปลอบประโลมอ้อมไปเรื่อยๆใช่ไม่ใช่ว่าพอพอมีอารมณ์ปุ๊บก็หาทางจ้องจะล่อสอพิญญาอย่างเดียวเลยไม่ใช่
คือทำให้เกิดความรู้สึกทางใจก่อน คือบางครั้งการมีอะไรกันมันซ้ำซากจำเจบ่อยๆมันก็เบื่อได้นะบางคนเขาเริ่มสร้างสีสันให้กับชีวิตคู่ของเขาบางทีเขาก็มีการแบบบทบาทสมมติเกิดขึ้นแต่งเป็นเมดแต่งเป็นนางเงือกพี่เจพี่ปิ่นแต่งตัวเป็นแบบแม่บ้านพม่ามามีไหมคิดว่าควรจะเป็นชุดไหนดีอะอย่างอย่างพี่
อ่าฮะ คือ เออ อ่ามาสมัคร มึงอ่ะกูเลือกให้เลยของมึงอ่ะมึงต้องไปเที่ยวทะเลแล้วให้เมียมึงแต่งตัวเป็นปลาวาฬ
อ่ะ โอ้โหไอ้บ้าเลยอ่ะ
มึงจะได้มีเซ็กกับปลาวาฬไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นผม
อ่า
ผมอยากได้ชุดแบบ ชุดกิโมโน
โอ้ยอีนี่ชอบแบบพูดวัฒนธรรมหน้าหน้าขาวด้วยไหม
แดง
หน้าขาวด้วย
หน้าขาวปักงี้ด้วยไหม
ว่าจริงๆเอ้ยพูดแล้วก็เปรี้ยวปากว่ะไปเถอะไป
เฮ้ยบ้าพี่ชอบไหนไหน
โน
แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นไปได้นะกูก็อยากจะได้ชุดแบบว่า basic อะง่ายๆ
อะไร
พนักงานทางด่วนพนักงานทางด่วน
อะไร ง่ายง่าย
ไอ้เหี้ยกูอยากได้อ่ะกูชอบอ่ะ
ง่ายพ่อ ทำไมมึงทำไม
กูอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้ข้างล่างไอ้ทางด่วนมันใส่กระโปรงหรือกางเกงวะ
กางเกงผมอะเคยได้ผ่านการอะไรอย่างนั้นมาแล้วเพราะว่าอย่างเมียผมเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสเก่าก็มีชุดแอร์อยู่แล้วก็ได้ได้
โอ้โห
เออทำไมกูไม่คิดถึงแอร์วะ
มันก็ ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้เมียเขามีความอัดอั้นตันใจไม่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กซ์เลยนะคือเมียผมเนี่ยเขาเรียนอยู่เมืองนอกเรียนแบบผ่านทางออนไลน์ไงเขาไม่เคยแบบได้ใส่ชุดนิสิตเลยอยากมีประสบการณ์ใส่ชุดนักศึกษาสักครั้งเดี๋ยวจะพาไปซื้อ
อ่า ก็เลยเป็น เฮ้ย
เราจะสรุปได้ไหมว่าเซ็กซ์ดีบางทีก็มัดใจคู่รักได้เหมือนกัน
ได้
ก็เป็นไปได้นะ
ได้แต่คุณก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะรักครอบครัวรักอะไรไม่ใช่มีเซ็กทั่วไป
มัน มันก็ไม่เชิงทั้งหมดเซ็กซ์ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตคู่แต่เซ็กซ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่
มี ครับ ถูกต้อง
ฉะนั้นฉะนั้นเมื่อคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยงั้นเรารักกันด้วยใจไม่เซ็กซ์ได้ไหมไม่ได้แต่ในการเอาเซ็กซ์อย่างเดียวเพื่อผูกมัดใจผู้หญิงได้ไหมไม่ได้เหมือนกันเพราะบางครั้งการที่เราอยู่ด้วยกันมันมีอะไร
ไม่ได้
อืม
มากกว่านั้นนะฮะ
ครับผมแล้วก็ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับฟังพวกเราสามคน
อ่า
อ่ะ
พูดตรงนี้ก็เก็บไปคิดกันดูว่าเซ็กของคุณตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนนะฮะขั้นดีหรือว่าขั้นห่วยนะครับสองคนกันแล้วกัน
เออนะครับ ผมบอกเลยว่าห่วยไม่ห่วยอยู่ที่ว่าคุณภาพความพึงพอใจของทั้งคู่แหละนะฮะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนก็จะมีชีวิตคู่ที่แบบสมบูรณ์แบบนะฮะเต็มที่ไปทั้งเรื่องของของความรู้สึกและเรื่องของเซ็กส์ไปด้วยนะ
นะครับผม ครับผม
ครับ
ฮะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณสถานที่ด้วยครับร้าน
ครับ
ครับผม
Atmos นะฮะอยู่ที่ทองหล่อซอยสี่บรรยากาศดีก็อยากให้มานั่งชิลเอากันได้
บรรยากาศมาก อืมครับผม
นะฮะหมดเวลาแล้วครับกลับมาสนุกสนานกันได้นะทุกวันเสาร์เลย
วันเสาร์นะฮะเราเราเราไปอยู่วันเสาร์แล้วนะครับผม
ตอนนี้มาทุกวันเสาร์แล้วนะครับก็อยากให้ท่านมาสนุกสนานมานั่งแลกเปลี่ยนทัศนคติกันใครที่คิดว่าเฮ้ยฉันเคยเจอประสบการณ์อะไรมาพิมพ์มาข้างล่างแชร์ประสบการณ์กันได้พูดคุยกันเรื่องนี้พัฒนาความ
อื
ก้าวมา
สัมพันธ์ของ
ม
ละก้าวมาละเราเอ้ยมาแล้ว
ตัวเอง นะฮะและกลับมาเจอกันใหม่ครับใครที่ชื่นชอบนะกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ช่องเราไปด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดี
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ